เลื่อนให้อยู่ในช่วงแล้วว้ายเผลอมาได้ บอกแล้วขึ้นรถไปหาบักกะแยงบ่ ไปบ่ ไปบ่เนี่ยถอยรถถ่ายแล้วเร็วๆ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเอาหญ้า ที่แม่แม่ เอฟ ซี สั่งให้ที่บ้านน้องดาวนะครับผมก็ มีมีหญ้ากับอ้อยใช่ไหมมีกล้วยด้วยนะครับสามอย่าง ผมก็เพิ่งแสดงเสร็จเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปเอาสักครู่หนึ่ง ไปไปกันเลยไปกันเลย
ไปไปนะไปไปไป
เดี๋ยวรถมาไปทันใด
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะที่สั่ง สั่งจองไว้ให้แบ่งไว้ให้บ้านน้องแสนคูณด้วยนะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะ แต่แม่วอนโทรมาแจ้งแล้วนะคะตอนเช้าว่า แม่วอนบอกว่าไม่ค่อยว่างนะก็ไม่ได้โทรมาเพิ่งโทรมาบอกให้เมื่อเช้านะคะ
เข้าทางไหนอ่ะ
ก็เป็นนี้เลยแหละ
เดี๋ยวรถคันตามข่อยข่อยยาก
<laughs> เจ้าญาติแล้วคอยยุข้างไก่รถเลย อ่ะ อยู่เส้นทางของเราไปนะโอ้ตกใหม่ยกใหม่
กว่าจะไปถึง เอฟ ซี ไกลมาก ไกลมาก เอฟ ซี ใช่ไหม
เออ น่าจะทางนู้นแหละ
เราไปถนนลาดยางเลยนะครับ
อืมน่าจะไปหน้าบ้านเลย
โอ้ยถูกอยากสำไรจะว่าคน น้ำมันแห่งทางเกเร แดงจึงคือ จะเพิ่ง
เออ ไปไป บ้านบ้านไม่วอนไม่ไกลไม่ใกล้นะคะขี่รถไปเลย แต่เขาย่างอย่างมันไกลตืบเนาะ
ไก่เนาะยางอุ้ยจะบอกไปทัว
อ่า สระน้ำก็เสร็จหรือยัง
ยังไปดูไหมแม่ไปดูไหม
ไม่เขาอยากเอาแสนคูณมาผ่อนคลายบ้างพี่น้ำว้าเอาผ่อนคลายอย่างเงี้ย แต่เราไม่เคยขี่พี่น้ำว้าเลยนะลงน้ำมีแต่ปล่อย
ที่จะ
มันแล้วก็ปล่อย
ดูว่ามุนหมดเสา
เราไม่รู้ว่าเขาเอายาตรงไหน โอ้เขาหลาดปูนให้คืนให้ลงเลยแม่
โอ้สั่งเลนลงเลยเขาทำยังไม่เสร็จ เข้าทางไหนอะ
ไม่รู้ นั่นหรือเปล่าที่วางไว้รอให้ตรงนั้นน่ะ
ไหน
นั่นดี
นี่นะ
เออ
ทางไม่แป้งนะ
เดี๋ยวจะไปทางบ้านพระเยพิกบอก
ทางบ้านพี่พี่เลย เพราะว่าผมไปตรงนั้นบ่ได้นะ
เออใช่เราเราผ่านไม่เป้งมาได้นะ
เดี๋ยวเราจะโดนถือค้อน
<laughs> โอ้ดูเส้นทางข้างบ้านน้องดาวนะ
เพราะว่าเครื่องป่วยตกใส่หัวรถเท
ไหน
ไปเอาเล็กซิดเอาเลยแหละ
<laughs>
มิติใหม่แห่งการขโมยปีกล้วย
โอ้โหวงเลย
เธอคิดว่าดาวจะทำใส่ไหม
อ้วน ไหน โอ้ยขอกินหอดกินหอดเด็กอ้วนดาวจังเลยนะ เฮ้ยเราเราไปเสียวเฮียนมิ่งก่อน
มึงยังมิ่งออกมาได้นะทางนู้นนะ
ไม่เป็นไรเราก็เลี้ยวได้นะ
เรากลับมาคืนเลยนะ เอา หญิงเปิ่นขึ้นเลยมาผีปะ
โอ้เขาพยายลวงนะ
พนักงานคุณภาพเขาเหรอ
เดี๋ยวเรารอลงรถเลยนะคะ ดาว ดาวดาว ดูดาวดาวดูดาวดาว ไปไหม ไปเล่นด้วยกันไหม <laughs> ไปไหม นี่ ไปไหมไปไหม โอ้ย ตะมุตะมิเหมือนเดิมเลยนะอ้วน ตะมุตะมิเออเสือโคใช่ไหมอันตันคือคน
มันยาวจัง
เง่า แล้วก็แปลกนะ นี่ใช้ขั้นนี้ใช้ขั้นนี้หอบใช้ขั้นนี้ หอบใช้ขั้นนี้บ่ หอบใช้ขั้นนี้เร็ว เร็ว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  เร็วดาวเร็ว
อยากเตะบอลอัดคอนะ บอลลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ยสิ
อ๋อ
สองพันกว่าพุ่น
คืออยู่
น้องป้ามันตังโอ้ยน้องเปิ้นตัง
อืม แม่จะกี่หมอให้แต่งเขาก็ซื้อเขาก็กันละอยู่พุ่น
แม่มันใหญ่กว่านี้บอก
บ่อันนี้จักกิโล
สอง
ทำกัน มีมีบ่เกินนั่นอยู่ในนั้นมีมีสามกิโลกับสองกิโลเนาะ
สามโลตีบอกไปแล้ว
อ่าก็มาดีก็มาดีก่อนอุ้ยมาเด้มาเด้
เตะแห้งซ้ำได้
ดาวขึ้นหอนี้
วูมาก ผู้สาวไว้ไหลสดเอฟซีว่า เมื่ออยากอยากให้ดาวมาลาแสดงพะนะ โอ้ยดาวเกศสวมาเลยลูกว่าซั่น <laughs> เลยว่าพอเลื่อนให้อยู่ในช่วงแล้วอ้ายเผลอมาได้ บอกแล้วว่าจะชวนข่อยเว้า หูอยู่ เบิ่งเออมุนอกโลกอยู่แม่ <laughs> เนน เพราะว่าบอก เอฟ ซี อยู่ว่าเจ้าหน้าที่จะได้เข้าก็ตอนรับได้อยู่แหละแต่ว่า เพียงแต่ว่าพอเลื่อนกับเมวอนแล้วบวางหยุดเลยนะ อุ้ยดาว อร่อยมากๆเลยผงนัวบ้านหนูน่ะลูก <laughs> โอ้ยเบิ่ง นะตอนนี้เราเอาหญ้าขึ้นรถแล้วนะคะแม่แม่จีโอ้ยหมุนอุกลูกอยู่ค่ะจะสิให้เบิ่งด้วยค่ะดีดู ดู <laughs> ดาว ดาวก็มาดิครับ ดาว
มันไปหาเพื่อนมัน
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับ
มันติดมันก็ไปเลย
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
มันไม่ได้ไปอยู่กับเราอะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เนยมาแล้ว
มันอยู่ที่แล้ว
มามาเป็นบอ มาเป็นบอมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว อันเน่มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว โอ้ยดาว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วไปหาปลากระเยงเร็วขึ้นรถเร็วๆนะ ขึ้นรถไปหาปลากระเยงบอ ไปบอ ไปบอเนี่ยถอยรถถ่ายแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วอะโบกโบกโบกเร็ว โอ้ยอะโบกโบกโบกอะโบกโบกโบกเอออะโบกโบกโบกโอ้ยจะเบนขี่ง่ายคุบเต็มเลยบาทนี่ เร็ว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  เร็วเร็ว ไป ไปเร็ว <laughs> นะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะบ๊ายบาย ไปแล้วนะได้ยินไหม ไปแล้วนะโอเคขี้หูฟังมานี่ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ไปแล้วนะบ๊ายบาย บายบายบายนี่บายบอผาดนี่ ไปแล้วนะแม่วอนไปเลยสู้ๆนะคะ ไปแล้วขอบคุณนะคะไปแล้วเฮา มานี่ ไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วขอบคุณมากๆเลยบ้าสขีดไส้เต็มรถค่ะบัดนี้ เออ
มันสั่งเขาตีกันแล้วบอก
ไป
ผมเป็นสั่งเขาตีกันแล้วบอกวันนี้
นะก็วันนี้ก็ มาเอาหญ้าจาก เอฟ ซี จองจองให้แล้วนะ
ที่
โอ้ย สุดยอดเลยข่อยคือมุนหลกๆเจ้าคือว่าไปซื้อกล่องใส่ข่อยเนี่ย
บัว พยายามถึกไส้เฉย
<laughs> นะโอ้
พอยังจะมาถือกันอยู่ค่อยว่าเตะ
โอ้ยนั่นนั่นดาวดาวดาวเห็นรถโหเรียนวนบุมบุมบุมเลยเห็นไหม
ไปอันนี้ก็
นะเดี๋ยว
ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะครับที่ ร่วมสั่งหญ้าสั่งอ้อยสั่ง กล้วยให้กับน้องแสนคูณน้องคำคูณนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้เราก็มาเอาแล้วนะฮะเดี๋ยว ก็จะลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ